โอเคสามสองสามสองหนึ่งโอเคครับกราบสวัสดีครับอยู่กับรายการ SILLY Talk นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับน้องพลนะครับ
สวัสดีครับแซนพลพีพีเคเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
โอเคครับวันนี้ผมกับน้องพลก็จะไปอยู่ในหัวข้อสตรีมมิ่งเปลี่ยนโลกจริงไหมก่อนจะมาพูดเรื่องนี้กันผมว่าทุกคนที่ฟังคลิปเนี่ยคงอาจจะไม่ได้รู้จักเทปหรือแผ่นกันแล้วอ่ะแผ่นอันนี้ไม่แน่ใจแต่เทปคงไม่รู้จักกันแล้วแหละก่อนที่จะมาสตรีมมิ่งเมื่อก่อนเราก็จะดูผ่านอะไรพวกนี้กันหรืออาจจะดูผ่านฟรีทีวี
อืม อืม ฟรีทีวีอ่ะมันยังมีอยู่ถ้าแบบเสาอากาศแบบจานดาวเทียมจานดาวเทียมนี่ค่อนข้างจะน้อยแล้วอ่ะคือมันน้อยมากบางทีเขาส่วนมากเขาจะเป็นกล่องดิจิตอลกันแล้วในสมัยเนี้ยช่องทีวีที่เขาฉายพวกหนังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอยู่แต่ถ้าพวกการ์ตูนนิดว่าน่าจะไปกันเกือบหมดแล้ว
การ์ตูนขับไม่แน่ใจ
การ์ตูนขับกับแก๊งการ์ตูนในฟรีทีวีไปแล้วไม่รู้ว่าบูมเมอแรงอาจจะยังอยู่ไหมเพราะผมจำได้ว่าบูมเมอแรงจะเป็นคนสุดท้าย แล้วไม่รู้ว่าอยู่ไหมตอนนี้
คือจะมาเล่าถึงสตรีมมิ่งแล้วกันว่ามันเปลี่ยนโลกจริงหรือเปล่าก็เจ้าแรกที่มาไทยรู้สึกจะเป็น Netflix ป่ะ
Netflix
Netflix
Netflix เรียกยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดปาก
Netflix อ่าแต่ คือช่วงนั้นคือพี่ยังมีความคิดอยู่ว่าไอเนี่ยแม่งจะมาทำไมวะช่วงนั้นมันยังเป็นช่วงแบบดูแผ่นจน
แต่
Netflix มารู้สึกแบบมันจะรอดหรอวะคือเอาจริงแอบดูถูกนะ
อย่างสมัยก่อนอ่ะผมก็ไอ้นี่ด้วยก็รู้สึกแบบพี่ไอ้นี่แหละว่าแบบได้อ๋อ Netflix การที่เราแบบต้องมาจ่ายรายเดือนจ่ายเพื่อดูหนังอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราไม่ซื้อแผ่นมาเก็บวะเราดูได้ตลอดเลยนะเราไม่ต้องแบบรายเดือนแล้วแบบหายไปอย่างเงี้ย
ชอบอะไรที่มันแบบจับต้องได้
เราเป็นวัตถุนิยม
มันยังไม่เข้าไทยแบบเต็มตัวเราต้องมุดไปดูก่อนซึ่งหนังตอนนั้นนะมันก็ยังแบบ
อืม อ่ะ น้อย
ยังไม่ได้มีของประเทศไทยที่ Netflix ออกทุนให้กับหนังที่มันเริ่มดังๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยมีก็คือเอ้ยมีก็นี่ของ Marvel อะ Daredevil วะ
ส่วนมากสมัยก่อนจะเป็นหนังเก่าๆ เป็นหนังเก่าที่เอามารวมๆกันมากกว่า คือตัว Netflix อะในสมัยก่อนอะช่วงแรกๆของมันอะคือมันเอามาตีตลาดแข่งกับ Blockbuster Blockbuster คืออะไรเผื่อใครไม่รู้จัก Blockbuster ก็คือร้านเช่า ดี วี ดี ของอเมริกา เหมือนแบบบ้านเราอย่างเงี้ยสมัยก่อนที่เราไปร้านเช่า ดี วี ดี ร้านเช่าหนังเออเช่าแผ่นนี้ครับโอเคครับจ่ายตังค์ครับเอาแผ่นนี้ไปอ่ะกี่เดือนกี่อาทิตย์ก็ว่าไปแล้วเอามาคืน ซึ่ง Netflix อะตอนนั้นเขาสร้างขึ้นมาว่าแบบตีตลาดยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังอะเขาก็ใช้วิธีการแบบเช่าหนังหลายๆเรื่องมาลงในแพลตฟอร์มของเขาเพื่อให้คนจ่ายรายเดือนมาดูของเขาแล้วก็หารายได้ตรงนี้ซึ่งมันเปลี่ยนตัว Blockbuster จนว่า Blockbuster อ่ะเหมือนจะเจ๊งเลยอ่ะทุกวันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ายังมีอยู่ไหมในอเมริกาคือถ้ามีก็คือน้อยมากหรือก็คือไม่มีเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้แทบจะทุกบ้านก็คือ Netflix ยึดครองหมดถามว่ามันไม่ใช่ทุกเรื่องที่อยู่ใน Netflix แต่ Netflix เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เรียกได้ว่าถ้าคนไม่ซีเรียสจริงๆไม่ต้องคิดมากกับตัวแผ่นตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคเพราะอย่างถ้าเราเทียบกับตัวการเช่าอย่างเงี้ยการเช่าหนังการเช่าซีดีการเช่าหนังอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะต้องแบบเอาแผ่นมาใช่ไหมแล้วก็เอาแผ่นไปคืนซึ่งแผ่นจะไม่ได้อยู่กับเราอยู่แล้วแล้วทำไมเราไม่เลือกที่จะจ่ายเงินให้สตรีมมิ่งชุดเดียวรายเดือนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดูไปเลยสิบ สิบเรื่องร้อยเรื่องอะไรจะดูกี่เรื่องก็แล้วแต่คุณมัน ไม่ได้มีแผ่นอยู่แล้ว เพราะว่าเช่าวิดีโอก็ไม่มีแผ่น เพราะว่าเราเราเอามาแล้วเราก็เอาไปคืน Netflix ก็คือแบบเราก็ดูเราก็ไม่ต้องเดินไปเดินมาแล้วอยู่บ้านเปิดทีวีใช้ได้เลย ดูกี่เรื่องก็ได้ มันทำให้การตีตลาดของ Netflix อะในต่างประเทศอะมันเร็วมาก แล้วพอมาถึงที่ไทยไทยจะเป็นอยู่ในช่วงยุคเปลี่ยนผ่าน ตอนนั้นไทยจะอยู่ในช่วงจานดาวเทียมการ์ตูนคลับแก๊งการ์ตูนหรือพวกช่องหนังหลายๆช่อง แล้วก็แบบมีแบบพวกหนังหนังก็จะแบบลงแผ่นซีดีแผ่น Blu-ray แล้วก็จะมีร้านเช่าวิดีโออยู่ด้วยในช่วงยุคนู้นแต่ว่าเช่าวิดีโอน่าจะน่าจะเริ่มไปแล้วก่อนก่อน Netflix จะมาในไทยนะมันก็จะเหลือแค่ ดี วี ดี กับทีวี มันจะเป็นช่วงที่กล่องดิจิตอลเริ่มเข้ามา ดิจิตอลก็คือแบบกล่องที่แบบมันรับสัญญาณได้เลย ไม่ต้องมีจาน คนก็เริ่มชินกับกล่องดิจิตอล มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าใครทัน จะเป็นช่วงที่แบบอ่านี่นะครับ เมื่อก่อนเป็นช่องเจ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นช่องเจ็ด เอช ดี นะครับ น่าจะมีใครเคยคุ้นหูกันมั่งถ้าถ้าอยู่ทัน
อืม
เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนเราบอกช่องเจ็ดใช่ไหมเรากดเลขเจ็ดบนทีวีกดปุ๊บอ่ะนี่ไงช่องเจ็ดเดี๋ยวนี้บอกกดอะไรสามห้าช่องสามมากดสามสามอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นดิจิตอลแล้วแล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยๆเป็นกล่องแบบกล่องดิจิตอลที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้ มันก็คือการมาถึงของ Netflix นั่นแหละ แล้ว Netflix มามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้น อันดับแรกคืออ่าช่วงปี สองพันสิบ อย่างที่เราเคยรู้กัน หนังและพวกการ์ตูนโดนเอาไปทำเถื่อนเยอะในเว็บไซต์ ถ้าใครยังไม่เคยดูแอบขายคลิปเก่าของ พี ไอ ก็คือเมแท้ปะทะเมเถื่อนนะครับ อันนั้นก็เคยคุยกันไว้เกี่ยวกับเรื่องแท้กับเถื่อนที่เขาเคยลงแบบเป็นแบบตัวเถื่อนอะที่ดูดของแท้มาลง ซึ่งคนก็ไปดูเถื่อนกันทำให้ช่วงนั้นก็มีทั้งขาดทุนทั้งอะไรกันค่ายปิดตัวลงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยพอการมาถึงของ Netflix อ่ะมันก็คล้ายๆกับตัวของการที่เราดูผ่านช่องทางออนไลน์ก็คือช่องทางเถื่อนอย่างเงี้ยแต่ว่า Netflix มันแท้นะหมายถึงว่าไม่ไม่ได้จะบอกว่ามันเหมือนกันนะแต่ว่า Netflix จะยอมเสียเงินก้อนหนึ่งรายเดือนแล้วเราก็ดูการ์ตูนดูหนังได้ตัวอันนั้นคือดูเถื่อนแล้วพอมาถึงในช่วงหนึ่งอ่ะที่คนอ่ะเริ่มรับรู้เริ่มตระหนักถึงปัญหาด้านลิขสิทธิ์เริ่มมากขึ้นทำให้การที่เขาสมัครสตรีมมิ่งอ่ะที่เป็นช่องทางเรียกได้ว่าช่องทางท้ายๆที่เหลือเอามาเพื่อที่จะดูหนังแบบแท้เพื่อสนับสนุนเจ้าของสนับสนุนผู้ผลิตได้เนี่ยเขาก็ยอมเสียเงินก้อนหนึ่งดูรายเดือนดู Netflix หรืออาจจะเป็นสตรีมมิ่งต่างๆอย่างเงี้ย
เราพูดถึงว่า Netflix มันมาเปลี่ยนทำให้ตลาดพวกร้านเช่าแผ่นขายแผ่นมันปิดตัวใช่ไหม มันก็จะมีร้านรู้จักร้าน ดี เอ็น เอ ป่ะบางแกงป่อง
โอ้โหอันนี้ก็รู้จัก
แต่รู้สึกจะมีร้านหนึ่งที่ยังอยู่บูมเมอแรงใช่ไหม
บูมเมอแรงยังอยู่แต่ว่าให้พูดตรงๆก็คือตอนนี้บูมเมอแรงก็สภาพก็ใกล้แล้วเหมือนกันไอ้ที่ไม่ซีเรียสอะเรื่องการเก็บแผ่นเขาไม่จำเป็นต้องซื้อแผ่นก็ได้
คนบอกคนชอบคาเวียมาทำเป็น box set ซื้อป่ะภาคไทย
ซื้อครับ
เราก็อยากได้แผ่นอยู่บางเรื่องอะที่เราชอบจริงๆอะแต่ปริมาณที่อยากได้อะต้อง
demand กับ supply อะมันไม่ตรงกัน
นี่ก็เลยอเวนเจอร์ภาคหนึ่งทำแผ่นขายคนซื้อเต็ม ทุกวันนี้ไม่ขายก็มั้งไม่ไม่รีไม่รีมาขาย
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ไม่มีรีแต่ว่าอ่ายกตัวอย่างเอาเอาเป็น Avenger ภาคแรกก็ได้ช่วงนู้นอ่ะแผ่นขายกันเยอะจนแบบไม่ค่อยจะมีอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันพี่ไอ Avenger Endgame แผ่น ดี วี ดี เขาลดราคาเหลือแผ่นละประมาณหกสิบบาทอย่างเงี้ยขายไม่ออกอันนี้จริงเห็นกับตาพวกหนังท้ายๆอ่ะมันยังมีแผ่น
ยังขายไม่ออก
ดี วี ดี ธรรมดาที่เหลืออยู่เรียกได้ว่าถ้าสมมติเราไม่ใช่สาย collector อยากจะเก็บทุกแผ่นการที่เราบอกว่า เราแค่อยากดูเฉยๆอะไปจ่ายสตรีมมิ่งเพื่อดูอย่างอ่ะเราบอกว่าเราดูหนัง Marvel อย่างเงี้ยเราต้องไปดูในอ่า Disney Plus ซึ่งเราก็ไปจ่ายให้ Disney Plus ดูแค่นั้น ถ้าคนที่ไม่ใช่ collector อ่าสาย collector แต่ถ้าเป็นสาย collector ก็มีแต่มันไม่เยอะและเรียกได้ว่ามันไม่คุ้มกับต้นทุนการผลิตว่าเราผลิตมาเท่านี้แต่เราขายได้แค่เท่านี้การที่เราแบบเสียค่านู่นค่านี่ในการผลิตมันแบบขาดลูกค้าในส่วนตรงนี้ไปอ่ะยกตัวอย่างถ้าเป็นแผ่น ดี วี ดี ราคาเต็มพี่ไอมันจะประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าถูกลงมาหน่อยก็ร้อยแปดสิบเก้า ร้อย สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะหลักประมาณสองร้อยประมาณนี้ราคาเต็มนะแต่ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราสมัคร Disney Plus เราบอกโปรโมชั่นด้วยเอาเอาโปรโมชั่นที่แบบสี่สิบเก้าบาทสามสิบห้าบาทดูได้ทุกเรื่องคนที่ไม่ใช่ collector ก็ยิ้มอ่ะก็ดูเลยสิบ สิบเรื่องทำไมต้องซื้อสองร้อยกว่าบาทอ่ะแล้วยิ่งแผ่น Blu-ray ที่บอกว่าคุณภาพชัดมันจะแผ่นละประมาณไม่ต่ำกว่าแปดร้อยบางแผ่นหลักพันก็มีคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบฉันต้องดู Blu-ray ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตัวแผ่น ดี วี ดี แผ่น Blu-ray เพราะว่าอ่ะเราซื้อแผ่น Blu-ray มันบานปลายเพราะเราต้องมีกล่อง Blu-ray ซึ่งไอ้อ่ะไม่ใช่ขอโทษเราต้องมีเครื่องเล่น Blu-ray เออเรามีเครื่องเล่น Blu-ray เราก็ต้องเสียตังค์ซื้อเครื่องตัวนี้อีกแล้วเครื่องเล่น Blu-ray มันทำได้แค่ดูแผ่น Blu-ray ดูแผ่น ดี วี ดี อย่างเงี้ยมันทำได้แค่ได้แค่เล่น ซี ดี ในขณะที่กล่องดิจิตอลสมัยเนี้ยมันเปิดทีวีดูข่าวดูปกติได้ แล้วก็ดู Netflix ได้ดูแอปนู่นแอปนี้ได้ในกล่องของเดียว ทำให้ความคุ้มค่ามันต่างกัน อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พฤติกรรมของคนเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนไป มันก็เลยกลายเป็นยุคเปลี่ยนผ่านว่าเอ้ย ดี วี ดี ซี ดี มันเริ่มใกล้แล้ว แล้วกลายเป็นยุคที่สตรีมมิ่งอ่ะเริ่มครองตลาดมากขึ้น
อ๋อเมื่อก่อน Blu-ray มาใหม่ๆอะ ไอแผ่นพันอัพกดไอ้กล่องไอ้ Blu-ray กล่องสีน้ำเงินใช่ไหม
อ่าใช่ อ่าใช่สีฟ้าแล้วก็ต้องเล่นกับเครื่องของมันด้วยหรือไปแบบต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่มี disc ที่รับรองช่อง Blu-ray เอ้ย Blu-ray เลย Blu-ray เออลิ้นไปละ
อ่าถ้าสมมติเครื่องตอนนั้นถ้าเครื่องที่ถูกที่สุดของ Blu-ray นะรู้สึกจะเป็นเครื่องเพย์สามมั้ง
ถ้า พี สาม สมัยนู้นก็อ่ะจริงๆถ้าถ้าบอกว่าสมัยต้นๆของ พี สาม มันก็ยังแพงอยู่ดีเพราะราคาสตาร์ทตั้งต้นของ PlayStation อ่ะมันแพงอยู่ละ
ไม่มันตั้งมันตั้งมาแพงเพราะว่ามันใส่มาดีทุกอย่างไงมันดันทะลึ่งใส่ Blu-ray มาซึ่งตอนนั้นน่ะคนมันไม่เข้าใจครับว่าทำไมกูต้องดู Blu-ray ด้วยวะ
มีมีหลายคนที่ชอบต่างกันอ่ะอย่างของผมอย่างเงี้ยอ่ะจริงๆผมก็ชอบแผ่น ผมรู้สึกว่ามันมันเท่มันคลาสสิกมันมีกล่องมันมันดูมันดูดีอ่ะสำหรับสายที่เราเป็นคนชอบ collector อ่ะ
มันตั้งโชว์ในตู้กระจกอะแล้วมันแบบ
เออใช่
ใครมาบ้านก็แบบ
ไอหมอนี่มันเจ๋งว่ะเท่จังเลย
มันว้าวอะ คือเก็บสักแบบ ยี่สิบปีให้ลูกหลานดูอะมันก็ยังแบบ
เท่เปล่า
มันเป็น story ให้มาเล่าให้ลูกหลานฟัง
ใช่
แผ่นบางเรื่องอะยังอยากเก็บอย่าง ไม่รู้คนรู้จักแบบปริศนาความทรงจำ
เอ๊ะคุณคุณแฮะ
รู้จักไหมเคียวกะ
อ๋ออ่าเฮียการรู้จัก
นั่นแหละโคตรอยากได้แผ่น คือเพิ่งมาดูตอนที่
อ่า
อ่าการ์ตูนครับ เขาปิดตัวไปแล้วเอ้ยไม่ใช่การ์ตูนครับขอโทษครับ
เองการ์ตูน
แก๊งการ์ตูนปิดค่ายปิดค่าย แก๊งการ์ตูนเขาปิดค่ายไปเพิ่งมาดูเอ้ยก็บอกเอ้ยเพิ่งมาดูเอ้ยมันก็มีดีนี่หว่าเรื่องเนี้ย
อืม
คือเมื่อก่อนเราจะชอบดูแต่อะไรที่มันเป็นแอคชั่นเนี่ยเราไปชอบดูไอ้เนิร์ฟๆอย่างนั้นน่ะ
อ่า
มาดูอันนี้ก็ถูกใจก็แบบอยากไปหาแผ่นซึ่งแผ่นก็ไม่มีแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
สารภาพว่ามีเถื่อนในฮาร์ดดิสก์อยู่ภาคไทยอยากดูภาคไทยมันไม่มีก็หาได้แต่เว็บเถื่อนอามูเซมีแต่เป็นซับไทย
อืม
ก็ก็คนละแบบกันอะอย่าง Sword Art อย่างเงี้ยกลับไปดูใหม่ก็รู้สึกว่า
โอ้
ตอนที่เราดูตอนแรกๆเรายังรู้สึกว่าเรายังเฉยๆกับมันอยู่แต่พอเราโตขึ้นเรามาดูใหม่มันมีอะไรมากกว่านั้นเนี่ยก็อยากแบบไปหาแผ่นพอมีแผ่นปุ๊บแม่งไม่ครบอีก
ไอ้นี่แหว่งตรงนู้นแหว่ง
คือเมื่อก่อน box set ของแผ่นไอเนี่ยแก๊งการ์ตูนมันจะชอบขายเป็นทีละสามสี่แผ่นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่ามันก็จะขายสามสามสามสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ชุดแรกไม่รู้เป็นอะไรของแก๊งการ์ตูนหายหมดเลยจะชอบเหลือแต่ชุดแบบชุดที่สองชุดที่สามก็คือชุดหนึ่งอะหายหมด
อ่าเก็ตอยู่
อย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะเก็บมันแล้วเออรู้สึกว่าจะเก็บไปทำไมวะแหว่ง
มันคือปัญหาบานปลายมากกว่าบานปลายมาตั้งแต่การที่มีสตรีมมิ่งเถื่อนสมัยก่อนคนหันไปดูเถื่อนคนไม่ซื้อแผ่นทำให้แผ่นมันหายากหมายถึงว่าทำให้แผ่นอ่ะมันขายไม่ออกแล้วมันก็ทำให้การผลิตมันน้อยพอมันน้อยมันหายากมีคนคนเขาบอกว่าเฮ้ยอยากจะย้อนกลับมาแบบย้อนกลับมาเก็บเพราะว่ามันมันดูแบบคลาสสิกดีมันก็ไม่มีแล้วเพราะมันหายากมันเป็นปัญหาบานปลายแบบเป็นลูกโซ่ว่าแบบอ่ะพอมันทำอย่างนี้นะมันก็เลยเกิดอย่างนี้แล้วมันก็เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาที่แบบจะบอกว่าแก้ที่ต้นมันก็ไม่รู้ ต้องเรียกได้ว่าอ่ะมันทำให้ พวกปัญหาพวกเนี้ยมันดันเป็นปัญหาที่ทำให้สตรีมมิ่งอ่ะมันเป็นสิ่งที่ออกมาแล้วมันเปลี่ยนโลกได้อ่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องอนิเมะเมื่อก่อนกว่าจะ แอล ซี เรื่องหนึ่งว่าลำบากลำบากพอ แอล ซี มาบางเรื่องก็ไม่ถูกจริตคนไทยอีกก็เจ๊งไปคือคือคืออย่างอากรณีอย่างช่องแกงการ์ตูนคือเราไม่รู้ว่าเขา
เนี่ย
แอล ซี แต่เมแบบที่คนเขาไม่ค่อยดูหรือเขา แอล ซี ช้าไปจนคนเขาไปดูเถื่อนกันนะหรือเปล่านี่ผมก็ตอบไม่ได้นะแต่คือกว่าจะ
อืม
แอล ซี มาได้เรื่องหนึ่งก็กว่าจะผ่านไปก็ปีหนึ่งหรือเปล่าถึงจะได้เอามาทำให้คนดู
โอ้มันช้ามากๆถ้าถ้าถ้ามันผมจำไม่ค่อยได้อะแต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าเอาแบบแม่นๆอะคือฝั่งฝั่งโทคุเนี่ยคือเห็นชัดเมื่อก่อนประมาณ
ช้าขนาดนั้นอีกเหรอ
สามสี่ ปีเขาฉายจบไปแล้วแล้วเราเพิ่งจะได้ดูมันทำให้คนอะไปหันไปดูตัวซับมากกว่าไปดูแบบไปดูเถื่อนแล้วพอดูเถื่อนอะเขาดูกันแล้วอะพอกว่าไทยจะมาเขาก็ไม่ดูแล้วไงจะดูทำไมก็ดูมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ขนาดว่าทุกวันเนี้ยเขาปรับมาให้เป็น delay ปีหนึ่งทุกวันเนี้ย Rider Geats จะจบละไทยฉายรีไวท์อยู่แล้วคนที่ดูรีไวท์เขาไปดูซับเถื่อนกันแล้วอ่ะเขาจะดูรีไวท์ภาคไทยทำไมเขาจะดูคนที่ แอล ซี ไทยมันทำไมถ้าคนที่ไม่ได้รอนะเขาก็จะเสียคนดูส่วนนี้ไปด้วยความที่มันช้าตรงนี้ด้วยซึ่งเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขามีปัญหาด้านแบบลิขสิทธิ์ปัญหาด้านการคุยกันระหว่างผู้จัดจำหน่ายอย่างเงี้ยเราไม่รู้ในส่วนเบื้องหลังตรงนั้นแต่พอการที่มันทำให้มัน delay ปีหนึ่งอ่ะมันทำให้คนที่ติดตามดูอ่ะที่เขาแบบไปดูเถื่อนกันแล้วอ่ะเขาก็เลยไม่กลับมาสมมุติว่ามันมาทันกันได้เหมือนเหมือนแบบการ์ตูนสมัยเนี้ยที่สตรีมมิ่งเขาเอามาทำใช่ไหม อ่ายกตัวอย่างแบบพวก Muse Thailand ใน YouTube อย่างเงี้ยที่เขาลงอ่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเขาลงแทบจะพร้อมกับญี่ปุ่นอาจจะมี delay สักชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ชั่วโมงนึงมันไม่ไปไหนอ่ะคือชั่วโมงแบบสักนิดนึงอ่ะเขาก็เอามาลงแล้วคนก็ดูถูกลิขสิทธิ์ได้สตรีมมิ่งมันก็เลยแบบเป็นช่องทางที่มันดีแล้วก็ไม่ต้องผ่านการผลิตอะไรเยอะก็คือแบบเหมือนเราได้ไฟล์มาใช่ไหมแล้วเราก็มาจัดจำหน่ายเอามาทำซับแล้วก็ลงไปในสตรีมมิ่งอ่ะลงไปไปดูซะทำให้สตรีมมิ่งอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าสมัยก่อนมันอาจจะไม่ได้โดนใจเราอย่างพี่ไอ้บอกว่าเอ้ยเมื่อก่อนสตรีมมิ่งไม่เห็นน่าสนใจเลย Netflix มันจะเจ๊งมันดูไม่มันดูไม่น่าแบบไม่น่าไปรอดแต่สมัยเนี้ยทั้ง Netflix หรือทั้งช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆอ่ะมันไปได้รอดแต่หลายแอปมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันแตกต่างกันไป
ยกเว้นแอปสีฟ้าๆที่เราเคยพูดตอน อี พี ที่แล้วอันนั้น <laughs> อันนั้นปล่อยให้เขาไปแก้กัน
อืม อันนั้นต้องให้เขาแก้ปัญหา
แก้ดีเมื่อไหร่เดี๋ยวมาชมครับ
อุ้ยถ้าอาจถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องมองที่ต่างประเทศเรามองแค่ในไทยในไทยตอนนั้นอาจจะมี delay หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะเพราะเราไม่ไม่ทันช่วงนู้นมันก็เป็นปัญหาที่บอกว่าอ่ะคนที่สามารถดูเอามาลงในช่วงเวลาที่เทียบเคียงกับต้นฉบับได้ที่ญี่ปุ่นเขาดูกันสมมติญี่ปุ่นเขาดูสักแล้ววันพรุ่งนี้ซับไทยเถื่อนโผล่มาแต่อีกสองปีพากย์ไทยของแท้เพิ่งจะมาช่วงเวลาที่มันห่างกันขนาดเนี้ยคนเขาบอกว่าโอ้ดูจบไปแล้วครับจะมาทำไมตอนนี้ไม่ดูแล้วมันก็เลยทำให้ช่องทางที่สมัยก่อนอย่างแก๊งการ์ตูนหรือแบบพวกทางด้านของแบบพวกฟรีทีวีหรือแบบทีวีไอที่แบบจานดาวเทียมทั้งหลายอ่ะมันก็เลยไปกันไม่รอดหนึ่งคือความช้าสองคือด้วยความที่มันไม่สามารถทำให้ดูเวลาไหนก็ได้เหมือนสตรีมมิ่งสตรีมมิ่งบอกว่าออกมาแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะเดี๋ยวตอนดึกค่อยไปดูแต่ทีวีบอกว่าไม่ได้นะตารางฉันฉายเวลาเนี้ยคุณต้องมาดูเวลานี้สิอ้าวถ้าไม่ว่างทำไงอ่ะอ้าวก็แตกสิครับก็เลยทำให้สตรีมมิ่งกลายเป็นช่องทางที่ถูกจริตคนมากเพราะว่าดูตอนไหนก็ได้อยากดูตอนอยากดูอันเนี้ยแต่แบบเอ้ยมันฉายช่วงอ่าสมมติว่าแบบห้าโมงเย็นเรื่องนี้มัน on air อยู่เอ้ยไม่ว่างอ่ะต้องทำงานดึกๆสองสามทุ่มเรากลับมาเราก็เปิดดูได้ดูตอนไหนก็ได้หรือแบบเบื่อๆอย่างเงี้ยอยากย้อนกลับไปดูจังเลยอ่ะก็เปิดสตรีมมิ่งไปดูเนี่ยทำได้ทีวีทำไม่ได้เนี่ยมันเป็นข้อที่สตรีมมิ่งมันเหนือกว่าในจุดนี้
คือคลิปนี้ก็อาจจะพูดถึง
อ่า
Netflix เยอะหน่อยเพราะว่ามันมันมานานแล้วมันมันเปลี่ยนแปลง
ค่อนข้าง standard
มันเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยมานานแล้วกัน
อ่าใช่ใช่
อ่ะถ้าถ้าสมมติอยากดูอนิเมะก็ไป Bilibili แต่คือแต่คือ Netflix มีแต่แต่แค่ Bilibili มันอาจจะมีช่องทางการดูอนิเมะที่มันค่อนข้างหลากหลายคือ
มันเยอะ
Netflix มันอาจจะเอามาอนิเมะที่มันอะไรนะค่อนข้างที่จะมี
mass
แมส
mass ระดับหนึ่งแล้วก็อ่าปัญหา Netflix ก็คือพวกซับไทยอ่ะตอนนี้ตอนนี้มีปัญหาอยู่ผมไม่รู้ว่าเขาแก้ยังแต่ว่าเคยมีมีปัญหาที่เขาเล่าบอกว่าซับไทยมันมาช้าเหมือนว่าเขาเอาเอาเอาการ์ตูนมาให้เราดูก่อนอ่ะอ่ะดูปุ๊บอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะไม่มีซับอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะค่อยค่อยมีซับโผล่มาใช่มี delay กันอยู่ซึ่งมันเป็นปัญหานิดนึงแต่ว่าถามว่าสตรีมมิ่งอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทางการดูหนังดูละครดูการ์ตูนทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
ตอนนี้คนสมัครช่องทางสตรีมมิ่งอะไรไว้บ้าง
โอ้โห เดี๋ยวกันนะ
สารภาพมาเลย
อ่า Netflix Bilibili Disney Plus Prime Video ทู ไอ ดี ผมก็มีนะ
ถวยดีด้วยอันนี้เสียตังค์
อ่า ทู ไอ ดี คือมันมาพร้อมกันเน็ต มันก็เลยได้มาด้วย iQIYI iQIYI เคยสมัคร แต่ตอนนี้หยุดไปแล้ว เพราะว่า iQIYI มันมีคอนเทนต์ที่ที่เราดูอ่ะ มันสามารถไปหาที่อื่นได้ ป๊อปอย่างเงี้ย ป๊อปก็น่าจะยกเลิกไปละ
ก่อนจะจากไปไม่มีอะไรทิ้งท้ายแต่จะตั้งแต่จะทิ้งคำถามไว้กับคุณผู้ชมว่าทุกคนคิดว่าสตรีมมิ่งจะอยู่ไปกับเราได้อีกนานแค่ไหนแล้วกัน
ครับ จะมีอะไรมาเปลี่ยนเราอีกหรือเปล่า
จะมีอะไรมาเปลี่ยนหรือเปล่าอย่างช่วงแผ่นเราไปสตรีมมิ่งอ่ะก็แผ่นมันหายไปแล้ว
อยากรู้ว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนสตรีมมิ่งได้หรือเปล่า
อยากฟังไอเดียของทุกคนโอเคแล้ววันนี้ผมกับน้องพลขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ